บางคนถึงขนาดเอาดินเข้าไปใส่ในตุ่มน้ำนะครับ นี่ก็ถือว่าเยี่ยมสุดยอดแล้วครับแต่ ยังมีแต่ครับ ยังมีผู้คักอีกครับ ทำค่ายคล้ายว่า คล้ายๆว่า ตุ้มเฮานี่เป็นโพนปวก อยู่ในป่าไม้นะครับ ฉะนั้น ไผสิเลือกเอา แค่ใส่ธรรมดา ระดับสอง ระดับสุดยอดไปอีก แล้วก็สุดยอดไปอีก สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองบัวสิมครับผม อ่า เดี๋ยวเมื่อนี้นะครับ เด้อ ผมสิมาแนะนำวิธีอ่า ใส่ตุ้มปลากดหรือว่าดักตุ้มปลากดครับ ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เด้อว่านี่เป็นวิธีที่ผมใส่มา ซึ่งบางที่ หรือว่าบางท้องถิ่นอาจจะมีอ่าวิธีการใส่ที่ แตกต่างกันไป อันนี้ก็ อาจจะเป็นได้ครับผม เอาครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะครับ เอามาเบิ่งกันเลยครับ เพราะว่า มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับเนาะอุดหนุนตุ้มดักปลากดของผมไป อาจจะยังบ่เคยถ่ายเอ่อเคยใส่ ก็มีครับผม ซึ่ง ผมส่งให้ไปมันสิมีเนี่ยครับทั้งเชือกทั้งอันนี้นะครับ เชือกตัวนี้เขาก็แกะออกมาเลยนะครับเด้อ ครับ สายพายมันนี่ครับ เป็นทั้งสายพายแหละครับ ไว้สำหรับผูกตุ้มครับ นี่ครับ แกะทางใต้ออกมาครับ มันสิเหลือติดคอมันไว้อย่างนี้นะครับ สำหรับตุ้มหลังนี้ <laughs> ถ้าหลายท่านที่เบิ่งคลิปผมก็จะจำได้นะครับ เป็นตุ้มสั้นๆนะครับ ผมเฮ็ดไปลองใส่บางแล้วปรากฏว่าเขาผมก็เลยต่อมันยาวครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาครับมาเบิ่งนี่ครับ อุปกรณ์เฮานะครับเนาะ อันดับแรกเลย เฮาก็หาไม้ครับ ไม้ลักมัน สามอันครับผม ซึ่งความสูงก็ให้มันสูงจัก ท่วมหัวเฮาไปแล้วครับผม พอดีกับผมยื่นมือนะครับ อ่าน่าจะอยู่ประมาณเมตรแปดสิบเกือบสองเมตรนะครับ เพื่อเฮาเสียบลงไปนะครับ สำหรับตุ้มหลังนี้ของผมนะครับเด้อบอกไว้ก่อนว่ามันสั่นครับ ที่จริงตุ้ม ที่อ่า ผมปกติตุ้มมันจะสูงระดับปากระดับ จมูกผมนี่ครับ แต่อันนี้มันต่ำครับ เพราะว่าไม้ผมมันบ่มีครับหัวมาต่อเป็นไม้สั่น นะครับ ไม้ลักมันสามลักนะครับ เด้อ ความสูงประมาณจัก สองเมตรเลยก็ได้ครับเพื่อไว้ครับ แล้วบัดนี้ไม้ ไม้ยังก็ได้ครับ ขออย่างเดียว อย่าเอาไม้ยูคาลิปตัสเด้อครับเด้อ เพราะว่าไม้ยูคาลิปตัสนี่กลิ่นมันเหม็นมันขิวครับปลามันบ่มักมันสิบ่เข้าใกล้ครับ อ่า ก็สังเกตให้ดีซ้ำไม่ยังก็ น้องๆไร้แดงหรือว่าหากยาบ้านผมที่เอาไปใส่ <laughs> ใส่ปลานะครับซึ่ง ตำรวจจับเลยครับเด้อ เดี๋ยวนี้ตำรวจจับแต่ก่อนเขาจะเอาไปใส่ปลาไว้ไปแง่ทำปลานะครับ ฉะนั้นอย่าเอาไม้ยูคาครับ ยิ่งไม้ยูคาดิบนี่บ่ต้องว่าถึงครับกลิ่นแห้งครับ จะเป็นไม้ไผ่ไม้หยังก็ได้ครับนี่ครับ ของผมจะเป็นไม้ไผ่นะครับเด้อ เอาที่ดีมาเบิ่งวิธีการ ซึ่ง ก่อนสิเบิ่งวิธีการ ผมก็ สิแนะนำวิธีว่าการเบิ่งหมายนะครับเด้อเวลาเบิ่งหมาย เฮาจะไปใส่หมองน้ำไหลครับ ถ้าในห้วยในคลองในอันนั่นเฮาครับแม่น้ำเฮามันไหลครับหาจุดที่ข้างๆฝั่งที่ น้ำมันบ่ไหลเข้าไปนะครับ อ่าที่น้ำมันสินิ่งๆแน่ครับเพราะว่า ปลามันก็จะเข้าไปเล่นบริเวณที่น้ำมันนิ่งๆนะครับ มันก็คือคนเฮานะครับน้ำไหลแห้งมันก็สู้บ่ไหวครับมันก็ลบเข้าไปหากินในที่น้ำนิ่งๆนะครับ นั่นแหละครับหมองนั้นเหมาะครับจังซี่เลยครับ แล้วทีนี้พอเฮาได้หม่องแล้วนะครับ อ่า เฮาก็ลงไปเบิ่งครับว่าอ๋อหม่องนี้น้ำนิ่งแล้วนะเฮาลงไปเบิ่งครับ ความลึก ถามว่าลึกส่ำใดก็คือ เอาซ้ำเฮายืนถึงเลยครับ บ่ท่วมเฮาครับ แต่ว่าอย่าอย่าตื้นหลายครับ คือถ้าตื้นอีหลีก็ ให้มันถ่วมงาในหรือว่าถ่วมคุ้มครับเพราะว่าเวลาปลามันเข้าไปแล้ว มันจะต้องขึ้นคุ้มได้ครับบ่ซั่นมันสิเล่นงาเลยนะครับเด้อ ฉะนั้นอย่างน้อยๆผมว่า นี่ครับระดับเอวครับ แต่ส่วนมากสิใส่อยู่ระดับหน้าอกนะครับผมครับมันสิอยู่ระดับ นี่ของตุ้มพอดีครับ ทีนี้ พอเขาย่างลงไปเบิ่งได้หม่องระดับความลึกนะครับหาแล้ว เขาก็หาหม่องที่มัน อ่า บ่หกนะครับในการใส่ครับ คือหม่องที่เป็นแปลนถ้าเป็นดิน เป็นดินเป็นแปลนเลยยิ่งดีครับ และก็ต้องบ่เป็นโคลนครับบ่เป็นขี้โคลนบ่ลมนะครับ ดินแข็งๆครับ ถ้าหม่องใดปลาขึ้นเล่นนี่เฮาที่สังเกตแล้วเฮาย่างลงไปนี่ครับ พื้นมันสิคล้ายๆเฮาเอาอ่า ไม้กวาดเฮาปัดลานนะครับมันเกลี้ยงเพราะว่าขี้มันเหล่นนะครับปลา มันลอย มันก็เลยเฮ็ดให้ดินมันเกลี้ยงมันแปลนครับถ้าได้หม่องจังสันยิ่งดีครับจังซี่เลยครับ เอาครับทีนี้ ถ้าสงสัยยังอีกก็ยังถามมาได้นะครับสำหรับวิธีเบิ่ง แต่ถ้าหกหญ้าบ่เป็นหยังเลยครับเด้อ หกหญ้าเพราะว่าเราสามารถดึงออกได้หรือเอาดินมาโปะได้ ทีนี้มาเบิ่งวิธีการใส่นะครับเนาะ เราเลือกหม่องได้แล้วถ้ามันหญ้าหกจังซี่เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่ครับ แต่ผมสิสาธิตหม่องบ่มีหญ้าเลยครับเด้อให้เบิ่งครับ ถ้าเราไปใส่ตุ้มนะครับเด้อถ้ามีเสียมติดไปนำก็ดีครับที่จริง จำเป็นเลยแหละครับ แต่บางคนก็บ่ใส่ก็ได้เราเอา อ่าเท้าเหยียบเอาก็ได้ครับให้มันเป็นหลุมนะครับ สมมุติเราได้หม่องแล้วนะครับ ถ้าหญ้าหกเขา ดึงออกครับอันนี้มันอยู่ทั้งโคกนะครับเนาะบ่ได้อยู่ในน้ำผมก็จะเฮ็ดง่ายเลย เอาออกครับ สมมติว่าเขาได้หม่องนี้นะครับเนาะ ซึ่ง พื้นดิน ในน้ำมันอาจจะบ่เสมอกันเนาะครับเนาะ เขาก็ต้องปรับพื้นให้มันเสมอนะครับหมุงบริเวณเขาตั้งตุ้ม เขากล้าว่าตุ้มเขาขนาดนี้สมมติขนาดนี้ เขาก็ปรับ ให้มันได้ราบ เสมอกันครับ เพื่อที่ตั้งตุ้มได้ สำหรับวิธีของผมใส่ให้มันเอ็นไปข้างหลังจังหน่อยนะครับเด้อ ให้เอ็นหลังจังหน่อย ซึ่ง ผมสิสาธิตให้เบิ่งอันนี้ นะครับ เขาก็ ขุดเป็นหลุมครับ หรือว่าให้มันเสมอกันก็ได้ครับนี่ครับ นี่ ตาพอดีก้นตุ่มครับ นะครับ นะครับ ซึ่งบ้านผมใช้วิธีเหยียบเอานะครับเด้อ เหยียบจังซี่ครับซึ่งไม่ได้ <laughs> เนี่ย ผมถอดรองเท้าให้เบิ่งเลยครับ นี่ครับ ใส่ในน้ำเหยียบจังซี่นะครับเหยียบเอาบ่ได้ใส่รองเท้านะครับ เหยียบ ให้ข้างหลังมันต่ำเนี่ยจังหน่อยครับอันนี้มันเหยียบลงเด้อครับเด้อขออนุญาต นี่ครับ ให้หน้ามันเงียนเนี่ยจังหน่อยครับ เหยียบเป็นหลุมจังซี่ครับ หรือเสมอกันก็ได้ครับเพราะบางคนทุกเมื่อนี่ เอาง่ายๆครับแค่ตั้งพื้นมัน เสมอราบกันเพิ่นก็เอาแล้วครับ นี่ครับ นะครับเหยียบ เหยียบจังซี่ครับ ลองเหยียบครับ นี่ครับ ให้มันเอ็นหลังจังหน่อยเหยียบเหยียบจังซี่ครับ การใส่ตุ้มนะครับ ทีนี้พอเขาได้แล้ว เขาก็เอาตุ้มเขาลงมาตั้งครับ นี่ครับ แต่สังเกตว่ามันจะเอ็นหลังจังหน่อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับ พอเขาได้แล้วนะครับ เขาตั้งตุ้มได้จังสีแล้วบัดนี้ เขาก็จะเอาลักมาใส่ครับสามลักนะครับเด้อ ลักแรก นี่ครับ เสียบคางนี่สิครับ การิมริมตุ่มหรือห่างจักหน่อยก็บ่เป็นหยังครับ นี่ครับ นี่ครับ ลักสอง ฟังทางนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ คล้ายๆกับฟังทาง ที่แรกครับ ติดติดตุ่มนี่ครับหรือห่างจักหน่อยก็บ่เป็นหยังนี่ครับ แล้วลักสามโอ้ หลังคาเถียงมันครับลักสามเข้ามาเสียบข้างหลังครับ เสียบคล้ายๆกันครับ ลักษณะการหันหน้าตุ้มนะครับเด้อ ถ้าน้ำนิ่งน้ำบ่ไหล ให้หันหน้าลงหาแม่น้ำเลยครับลงกลางแม่น้ำเลยครับ แต่ถ้าน้ำไหล คือถ้าน้ำไหลแห้งผมบ่แนะนำให้ใส่เลยครับถ้าไหล หน่อยนึงก็อยู่เมื่อที่ถ้าเฮ็ดให้ตุ้มไหวเฮาตุ้มเฮาขยับนี่ บ่น่าใส่เลยครับ แค่ไหลเอื้อยๆค่อยๆเพราะหูจักแต่ว่าน้ำไหล ให้หันหน้าด้านนี้ ตามน้ำไหลลงไปสมมติน้ำไหล มันไหลลงพุ่น เฮาก็ต้องหันหน้าตุ้มไปทางพุ่นครับ คล้ายๆกับลักษณะคนเฮาเนี่ยนะครับ เวลาน้ำพัดแห้ง เฮาก็ยังอยู่หาหม่องพึ่งนะครับเนาะป่าคือกัน มันจังสีอยู่ได้สะดวกมันก็อยู่ต้องอยู่ใต้ อ่าใต้ใต้ขอน อย่างตุ้มเฮาก็อยู่ใต้ตุ้ม เพราะถ้าให้มันลอยมาหนาตุ้มมันจะเป็นไปบ่ได้ครับเพราะว่ามันฝืนน้ำนะครับมันก็สิไปอยู่ทางหนาตุ้มเฮาที่มัน อยู่ใต้น้ำครับซึ่งมันสิเข้าตุ้มได้เนาะครับเนาะ นี่ครับลักษณะนะครับเด้อ เอาบ่เข้าใจก็ ถามใต้คลิปครับ <laughs> เวลาจันจ้อครับ เดี๋ยวจะไปใส่ตุ้มบ่ทันครับ พอเขาได้ยังสี่แล้วนะครับเขาเสียบไม้เสียบแน่นๆเลยครับเด้อ เพื่อบ่ให้ตุ้มเขามัน อ่าย่านตุ้มเขามันไปน้ำน้ำหรือมันหยังมันบ่แน่ถ้าฝนตกแห้ง ที่นี่เขาก็สิมัดครับ นี่ เชือกที่คอมันนี่นะครับ เชือกตัวนี้นะครับ มัดเลยครับ นี่ครับ มัดรอบเอาทั้งสามนี่นะครับลักสามลักนี่ครับ นี่ครับ มัดช่วงคอมันนี่ครับ บ่ได้มัดช่วงใต้นะครับไปสิมัดช่วงใต้ก็ได้เลยครับเด้อ แต่พวกผมมัดช่วงคอครับ ดึงให้มันตึงๆหน่อยจักหน่อยครับ ให้มันแน่นนะครับแต่ว่าจะแน่นหลายเพราะว่ามันสิบีบตุ้มเฮานะครับ ก็คือให้แน่นนะครับ นี่ครับ ก็บีบนิดหน่อยครับนี่ครับ ดึงนี่สิครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วทีนี้พอได้สองรอบนะครับเนาะ เขาก็จะพัน นะครับ พัน เอาลักน้ำนะครับนี่ครับ พันเชือกเลยครับเพื่อมัดเอาลักน้ำนะครับ กันมันรูดขึ้นอย่างนี้นะครับนี่ครับ มาทางนี้เขากับมาพันลักหลังแค่นี้ครับผมพันสองลักเลยครับเด้อของผมสูตรของผม บางคนก็พันลักเดียว นี่ครับ แล้วก็ผูกเลยครับ เดี๋ยวผมจ้างให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่าพันลักจังใด นี่ครับ ผมอาจจะตั้งบ่แน่นแน่นะครับเด้อเพราะว่า ที่จริงมันต้องแน่นจนอันนั้นพอแล้วครับเนี่ย พอได้จังซี่แล้วนะครับ เขาก็จะไปแต่ง งามันครับแต่งปากงาเนาะครับเนาะ พอได้แล้ว เขาก็จะมาแต่งปากงามันเนาะครับ ซึ่งถ้าพื้นมันบ่ราบปกติในน้ำมันบ่ราบจังซี่ฮะใดเลยครับเวลาเขาเหยียบนะครับ ตามข้างๆขอบตุ้มนะครับ อย่าให้มันมีรูมีโพรงนะครับ ถ้ามีรูมีโพรงเขาก็เอาดินมาปิดนะครับ หาดินมาปิดครับ ปิดตามรูตามโพรงนะครับเพื่อบ่ให้ปลามันมุดเข้าไปใต้ก้นตุ้มเขาเลยครับ ให้มัน อยู่แต่ปากงาตุ้มเขานะครับนะครับ ปิดไว้ครับ ด้านหลังก็คือกันนะครับถ้าหมองใดมันเป็นโพรงถ้าบ่เป็นโพรง ตุ้มมันตั้งเรียบแล้วก็บ่เป็นหยังครับ ปิดไว้จังซี่ครับ ทีนี้ พอเขาปิดแล้วแล้วครับ ด้านหน้ามันนี่ บางเทื่อมันก็อันนะก็ปิดคือกันนะครับปิด บ่ให้ มันเป็นโพรงอย่างนี้ครับ ถ้ามันหกหญ้านะครับเขาดึงออกนะครับเด้อ แถวหนามันนี่ครับ ย่างหน่อยให้ได้จักคืบหนึ่งด้านหน้านี่ ถ้าย่างบ่ได้นะครับให้มันเป็นลานกว้างครับตัวนี้ครับเดี๋ยวผมขีดให้เป็นระดับนี้ครับ นี่ครับ ให้มันเป็นลานกว้างครับ ให้ดึงออกเลยครับ นะครับ เคลียร์หนาให้มันแปลนครับนะครับ นี่ครับ บางคนที่เพิ่นใส่ ซ้ำนี่เพิ่นก็พอเลยครับ บ่ต้องเอาอีหยังหลายใส่เหยื่อเลยครับ คือบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายซ้ำนี่ปลากับเขาคือกันครับถ้ามีปลาครับ แต่ ถ้าอยากให้คักอีหลี มันยังมีผู้ใส่คักไปกว่าหันนะเอาแบบ เนียบๆตามสูตรเลยคักอีหลีครับ เพิ่นก็สิไปหาดินมาเลยครับ นะครับ มาทับปะนี่ ให้ ให้พื้นตุ้มกับดินนี่ครับ อยู่ระดับเดียวกันเลยครับนี่ครับ ปิดจนบ่เห็นตุ้มครับเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมปิดเลยครับ ถ้าบ่เห็นก็ซูมเบิ่งเอานะครับเด้อ นะครับปิดจนบ่เห็นตุ้มจังซี่ครับ บ่เห็นขอบตุ้มเลยครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ผู้เพิ่นคักครับเพิ่นปิดจังซี่เลยกวาดล้านให้แปลนเลยครับเนี่ย นี่ครับอันใดที่มันสิ เป็นตามาปิดปากงาเพิ่นก็ดึงออกพวกหญ้าพวกหยังครับอย่าให้มาใกล้นะครับที่ ปิดไว้จังซี่เลยครับ นี่ บางคนถึงขนาดเอาดินเข้าไปใส่ในตุ่มนำนะครับ เพื่อบ่ให้ปลามันเห็นพื้นตุ่มครับ นี่ผู้เพิ่นคักครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเรื่องต้องเป็นดินเหนียวจะเป็นดินทรายนะครับเรื่องมันสิไหลเข้าไปในตุ่มครับปิดปากงาตุ้มนี่ครับ นี่ก็ถือว่าเยี่ยมสุดยอดแล้วครับในการ ใส่ตุ้มปลากดครับแค่นี้ก็ได้ใส่เหยื่อได้แล้วครับ แต่ ยังมีผู้เพิ่นคักอีกครับ อันนี้คักอีก ผมจะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับแต่ผมบ่ใส่ผมใส่แค่นี้ก็พอแล้วของผมครับเนี่ย ใส่ตุ้มครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาดินมาเลยครับเรียกว่าเพิ่นใส่จังไดใส่คักๆครับ ครับ เพิ่นสิไปหาปั้นดินอยู่เทิงอันโคกอะไรครับเทิงอันบกอะไรครับ แต่ว่าต้องเป็นดินเหนียวนะครับดินทรายห้ามเฮ็ดเด็ดขาด อันนี้ของผมเป็นดินทรายอยู่แต่ว่ามันอยู่ทั้งโคกผมปั้นให้เบิ่ง ต้องเป็นดินเหนียวนะครับ นี่ครับ ผู้เพิ่นคักครับ นี่ครับ อันนี้ผมปั้นให้เบิ่งคือน้อยๆนะครับที่จริงผมปั้นเข้ามาพี่ครับ สูงแล้วก็ยาวมาพี่ครับ พี่ครับ ทางนี้คือกันสูงแล้วก็ยาวไปนี่ครับ แต่ให้มันกว้างออกมาเรื่อยครับหนามันครับ นี่ครับ นี่คือผู้เพิ่นใส่คักครับนี่ครับ นี่ ลักษณะเข้าดีเพิ่นว่า ซึ่งผมกับบ่ฮู้ว่ามันเข้าดีหรือบ่ดีส่วนมากใส่แค่พื้นมัน เรียบกับมันก็โอเคครับลักษณะนี้ครับ เข้าดีเพิ่นว่าครับ แต่ มีแต่ครับยังมีผู้คักอีกครับ เฮ็ดจะได้บ่ครับหาพดไม้มาแซมครับ อันนี้คือคัก สุดยอดแล้วครับ ครับ มีผู้คักอีกครับ <laughs> หาพดไม้มาแซมครับ ซึ่งอันนี้เป็น อันอันนี้อย่างกับ หญ้าดอกขาวหญ้าดอกคิ้วนะครับบ้านผมที่จริงเพิ่นเอาไม้แถวๆเลาะอันห่วยเฮาใส่แหละครับ แต่อย่าไปเอาใบยูคาเลยครับเด้อ เพิ่นก็แซมนะครับ ผู้เพิ่นคักครับนี่ แซมอีกครับ นี่ ครับ รอบข้างนี่ครับ จนรอบครับแซมไปเบิดเลยครับนี่ นี่ คือผู้เพิ่นคักแล้วพอดีเด็ด แต่งนะครับ บ่ให้ใบไม้ปิดงาครับ จงงาไว้ครับ ด้านหลังก็แซมไปจนรอบแล้วครับ ทำค่ายคล้ายว่า คล้ายๆว่า ตุ้มเฮานี่เป็นโพนปวก อยู่ในป่าไม้นะครับก็ดีว่าปวกมันแตกน้ำท่วมอีกอย่างนี้ทีอันนี้ผมคิดเอาเองครับ มันก็ว่า น้ำท่วมแล้วปวก ท่วมพ้นปวกครับ ป่ามันเห็นหูเขาทางนี้มันก็สีเขานะครับ นี่ครับคือสุดยอดแล้วครับซ้ำนี้ครับ ฉะนั้น ไผสิเลือกเอา แค่ใส่ธรรมดา ระดับสอง ระดับสุดยอดไปอีกแล้วก็สุดยอดไปอีก ตามนี้ครับนี่ครับ ที่ผมแนะนำนะครับเด้อนี่คือสุดยอด อ่ะ อาจจะมีคนบางบางท่านสงสัยอีกนะครับว่า เห็นบางพื้นที่เพิ่นห่อตุ้ม แต่ก่อนบ้านผมก็ห่อครับผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังครับ ห่อคือกัน เพื่อบ่ให้เหงื่อลอยออกบ่ให้ปลาสงสัย แต่เพิ่นว่า มันมีผู้มาใส่แบบบ่ห่อ บัดนี้ มันก็ได้ปลาพอๆกันกับห่อครับ จากนั้นมาเพิ่นก็เลยเซาห่อครับเอาใบไม้ห่อนะครับ แล้วเพียดอันนี้ แต่ก่อนก็เพียดทุกมื้อนี่บ่เพียดมันก็ได้พอๆกันครับ เพิ่นก็เลยเลิกเพียดไปเลยครับ <laughs> นี่ครับแต่ว่าช่วงผมใส่บ่มีเด้อครับไอ้ห่อตุ้มนะครับ จะใส่แบบนี้ครับ แบบนี้ก็ยังมีผู้ใส่อยู่ผู้หนึ่งครับที่ผมรู้จัก เพียดผู้ใหม่จังซี่ครับนี่เสียบ โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งวิธีผูกก่อนครับ นี่ครับวิธีผูก ตัวนี้บ่เกี่ยวก็ได้ครับ ตัวนี้จะเกี่ยวครับไอ้บ่ครับ มัดเอาตัวนี้นะครับบ่ได้มัดครับเกี่ยวเอาเอาตัวนี้บีบตัวนี้ให้มันเข้ากันนะครับเนี่ย ให้มันรัดไม้ไว้นะครับ ตัวนี้คือกันครับนี่ นะครับ เดี๋ยวผม แกะให้เบิ่งครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ เฮามาจังซี่ ครับมาจังซี่แล้วเฮาก็ ครับเด้อ สีแล้วนะครับ นี่ครับ เอาก็เกี่ยวนะครับ สอดนะครับ ครับสอดดึงเอาเชือกสองเส้นนะครับ มาหากันนะครับนี่ครับ บอกให้มันหลุดจากไม้นะครับ แล้วก็ผูกครับนะครับ ผูกใส่ไม้เลย ผูก สองรอบสามรอบเลยนะครับเด้ออย่าให้มันหลุดครับนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะนะครับวิธีใส่ตุ้มปลากด บ้านผม นี่ครับทั้งหลังนี่เพื่อนกับจิบให้มันฟิวเลยนะครับเด้อ ถมถมอันนี้ครับ ขุดเป็นหลุมก็ได้ว่าเป็นหลุมก็ได้หรือพื้นราบตั้งไว้บ่ให้มันมีรูโพรงใต้ฐานก็ได้ครับ ซึ่งผมก็ใส่อยู่แบบนั้นแหละครับง่ายดีครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งด้านหน้าใกล้ๆครับนี่ครับ อันนี้คือวิธีใส่ที่แบบว่าผู้เขาเจ้าเฮ็ดคักอีหลีเลยครับเลย สูงครับพี่ก็มีพี่ระดับพี่ แล้วแต่ดินฮะและยาวมาพี่ครับให้มันกว้างๆออกมาอย่างนี้ครับ เนี่ย มันก็เป็นทางเขาครับเนี่ย นี่ ป่ามาเห็นมันก็สิเขาสำหรับงาตุ้มที่ มันตกจังซี่นะครับเนาะ เวลามันลงน้ำมันสิลอยขึ้นนะครับเด้อ อ่าลอยขึ้น คล้ายๆกับเฮานอนตุ่มลงเอาตุ่มนอนหงายแล้วนั่นแหละมันสิเป็นจังสั้นครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะอยู่ลักษณะนี้แหละครับ นี่ครับ มีแม่บ้านมานำครับเห็นไหมครับ ลักษณะมันจะเป็นเอียงๆเห็นไหมครับ เอียงไปข้างหลังแค่นิดหนึ่งครับ นะครับ เห็นไหมครับ ลืมบอกครับ ยังบ่แล้ว ลืมบอกไปครับ สำหรับวิธีใส่ปวกนะครับใส่เหยื่อเทลงไปเลยครับ ค่อยๆเทลงไปนั่นนี่ครับ เทจุ๊บๆลงไปเลยครับปวกเฮาครับ พอเฮาเทลงไปแล้วนะครับเฮาก็ปิดอย่างเรียบร้อยนะครับสำหรับเหยื่อปวกนะครับเนาะ ที่นี่ ผมสิให้เบิ่งอันนี้ พอเฮาเทลงมามันจะมีปวกบางส่วนครับที่มันไหลลงมาอยู่แต่แถว แถวงานี่ครับ เนาะครับเนาะมันจะมีอยู่ มันไหลลงมาอยู่สี่ครับเนี่ย เฮาเบิ่งงาแล้วมัน มัน บ่ขยับหรือมันทับทับงาอย่างไรเฮาก็เคลียร์ออกเคลียร์ออกมาทั้งสี่ก็ได้ครับหรือเคลียร์เข่าก็ได้ครับนี่ครับเอานิ้วดีดเข่าทั้งสี่ครับ แล้วก็ลอง เอานิ้วนี่ นี่ครับ ขยับงาเบิ่งอย่างสี่บ่ต้องขยับแห้งนะครับ ถ้ามันเคลื่อนไหว อิสระ บ่มีหยังทับแล้วก็โอเคนะครับนี่เคลียร์เข่าครับ เคลียร์ออกก็ได้ครับแต่ส่วนบางคนเขาจะเคลียร์เข่าผมเคลียร์ออกมาอยู่แถวๆนี้แค่งามันขยับได้ แบบที่ตอน อ่าเหมือนก่อนตอนที่เขายังไม่ได้ใส่ปวกนี่ก็โอเคครับ นี่ครับ สำหรับ ท่านที่ใส่เหยื่อมดแดงเลยครับบาน เหยื่อมดแดงส่วนมากมันสิบ่ค่อยลงมาเลยครับเวลาเราเทออกไป บางคนก็อาจจะเหลือมดแดงไว้จะประมาณซ้ำนี้ครับ ซ้ำหัวโปมือซ้ำนี้ บีบบีบเป็นก้อนก็มาวางไว้นะครับวางไว้แถวนี้เพื่อล่อครับเป็น เขาว่าล่อปากงาเนี่ยครับนี่ครับ แต่ว่าถ้ารุ่นโดนไปมดแดงมันก็จะไหลลงมาคือกันนะครับเด้อ บางคนก็บอกบ่ต้องล่อเดี๋ยวมันก็ลงมาเองว่าครับแต่บางคนก็ล่อซ้ำจากโปมือเขาเนี่ยครับ มาวางไว้แถวนี้ครับนี่ครับเป็นเหยื่อล่อนะครับ ก็เป็นว่าโอเคนะครับเนาะสำหรับการ ใส่ตุ้มปลากดหรือว่าดักตุ้มปลากดของเรา อ่า ถ้าท่านใดที่ยังบ่เข้าใจหรือว่าสงสัยประการใดก็ สอบถามใต้คลิปครับผม หรือว่าที่เขามาคุยแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ คือสิขอจบแค่นี้ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมและการติดตาม จังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อสำหรับท่านที่เขามารับชมใหม่ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมอีสานบ้านหนองบัวสิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ โชคดีมีเงินใส่ ห่างไกลจากโควิดทุกทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ